หืมกินอิ่มเลียขนตัวเองแล้ว ป้าตังเดินมาแล้วป้าตังป้าตังไปแล้วป้าตังหังหังกวัก อายุเยอะสุดของบ้านป้าตัง โน่นถุงทอง ทองครับ อ้อนอะไรลูกทำไมลูกทำไม อย่าทำน้องนะ เขานอนหล่อๆเห็นไหมล่ะ เขาหล่อนะข้าวเหนียวอ่ะ เป็นแมวลายสลิด สลิดแท้ๆเลยไม่มีสีเปอะปนเลย สุดหล่อ ตัวผู้ด้วย โน่นเห็นไหมตัวเอ็มตัวเอ็มเนี่ยนะภาคชัดมากเลยเนี่ยตัวเอ็มเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเอ็มเนี่ยชัดเลย ชัดเลยไอ้ลูกชาย โน่นโน่นไปดูทางโน้นซ้ายมือโน่นอ้อนหนอนตักไปแล้วข้าวโพด ข้างๆก็คือข้าวจี ขอบคุณทุกๆไลค์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ แมวบ้านนี้เป็นแมวจรทั้งหมดอดีตแมวโดนปล่อยแมวโดนทิ้ง ยังมีสองชีวิตที่กำลังป้อนนมอยู่ นอนในมุ้งนู่นไอ้สองตัวที่ตอนป้อนนม อากาศมันเย็นมาก ตอนนี้ที่บ้านหนาวและเย็น โอ้โห ขึ้นมากินอาหาร ดูดู เอา อืม ไปดูเขาก่อน ไก่ขาเลาะ หาทางขึ้นบนบ้านจนได้อะ อ้อน เห็นไหมหนูนะ ดูสิล่ะ เขากินอาหารหนูนะ ไปดูสิ ดูสิ <laughs> กินจนอ้วนกลมแสดงว่าทิ้งลูกขึ้นมาเนี่ยมีลูกอยู่ตัวหนึ่ง กินดีๆจะคุ้ม ชามนู้นไปชามนี้